สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพคุณครับโอเคนิติเทพหรือ โอเคแฟนคลับ ดอท คอม ครับ คลิปนี้พี่โอจะขอคุยถึงภาพยนตร์ที่กำลังได้รับความนิยมสูงสุดในสัปดาห์นี้นะครับ เข้าฉายตั้งแต่วันหยุดนักขัตฤกษ์วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ซึ่งในวันนั้นมีภาพยนตร์เข้าฉายเพียงแค่ สอง เรื่องเท่านั้น ถือว่าเป็น สอง เรื่องในสัปดาห์นี้ก็คือเป็นหนังไทยชนกันทั้ง สอง เรื่อง เรื่องนี้ที่กำลังจะคุยในคลิปนี้คือเรื่องบุพเพสันนิวาสภาค สอง ซึ่งภาคแรกเราไม่ได้ดูในโรงภาพยนตร์นะครับ ภาคแรกเป็นซีรีส์ทางโทรทัศน์ และอีกเรื่องหนึ่งที่เข้าฉายชนกันก็คือเรื่องไลโอโคตรแย้ยักษ์เป็นหนังที่ คุยมานานมากแล้วว่าจะเข้าฉายในเวลานี้ก็คือจองคิวไว้ก่อน แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรถ้าให้พี่โอเดานะ ก็คงเป็นเพราะว่าไลโอเนี่ย ใช้คำ โฆษณาค่อนข้างมากว่าเขาต้องการยกระดับหนังไทยให้ พัฒนาขึ้นไปมากกว่านี้อะไรประมาณเนี้ย ก็คือคำโฆษณานี้อาจจะไปสะดุดหู ค่ายหนังอื่นๆ ว่าอ้าวและที่ผ่านมาเนี่ยหนังไทยไม่ได้รับการพัฒนาหรอกหรือจากค่ายอื่น ถ้าเราเป็นค่าย จี ดี เอช ที่เรารู้สึก เราก็คงเออถ้าอย่างนั้น เลื่อนบุพเพสันนิวาสจากที่จะต้องชน Doctor Strange จอมเวทมหากาฬใน Multiverse มหาภัยเนี่ย มาลงตรงนี้เลยดีกว่า ทั้งๆที่จริงแล้ว เลื่อนไปฉายในเวลาอื่น ในเวลาที่ ไม่ชนกันหลบเลี่ยงกันก็ได้นะครับ สัปดาห์อื่นๆมีเยอะแยะ อย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหนังต่างประเทศก็ไม่ได้แรงอะไรเลย สัปดาห์ต่อๆไปอีกหลายสัปดาห์ก็ ไม่มีหนังไทยอยู่บางสัปดาห์ และไม่มีหนังแรงอยู่หลายสัปดาห์ แต่เขาตั้งใจที่จะมาชน ค่ายนี้โดยตรง พี่โอเชื่ออย่างนั้นนะ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และการที่ค่ายนี้เลือกวันนี้มาลง อาจจะไม่ต้องใช้เหตุผลว่าตั้งใจจะชนกันให้รู้เรื่องไปเลยว่าค่ายไหนพัฒนาหนังไทยได้ดีกว่ากัน แต่ สามารถอ้างได้ว่าเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาคือ วันสำคัญของหนึ่งในสามสถาบันสูงสุดของประเทศไทย เพราะหนังเรื่องนี้เป็นหนังย้อนยุค กล่าวถึง บ้านเมืองประเทศไทยในช่วงที่รัชกาลที่สามพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นครองราชย์มาได้ประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับ แล้วก็ปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ กษัตริย์เป็นใหญ่เป็นระบบศักดินา ยังมีข้าทาสบริวาร ยังมีชนชั้นมีลำดับเหมือนกับมีการแบ่งชั้นวรรณะอยู่ ซึ่งถ้าดูในหนังเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนัง ตั้งใจที่จะสร้างขึ้นมาเพื่อคนดูในกลุ่มไหนนะครับถ้าพูดถึงทางเรื่องทางด้านการเมืองแต่ว่าก็มีกลุ่มคนทั้งสองกลุ่มที่เข้ามาดูหนังเรื่องนี้ในเรื่องนี้ถ้าได้ชมตั้งแต่ต้นเรื่องเราก็จะเห็นว่ามีกลุ่มคนที่รักสถาบันมากพอๆกับกลุ่มวัยรุ่นนะครับพี่โอไม่ได้หมายความว่ากลุ่มวัยรุ่นไม่รักสถาบันนะแต่ในหนังก็ตั้งใจที่จะแสดงให้เห็นว่า ราชนิกูลในสมัยนั้นเนี่ย ถูกเป่าหูได้โดยง่ายไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง ตัดสินอะไรพูดอะไรตามคำยุแยงของคนรอบข้าง อันนี้ก็อาจจะถูกใจวัยรุ่นในยุคนี้แต่หนังก็ตบท้ายด้วย ในที่สุดเมื่อรู้ความจริงราชนิกูลองค์นั้น ก็ทำในสิ่งที่ถูกต้อง พี่โอขอคุยเรื่องบุพเพสันนิวาสนี้ แบบสปอยแล้วก็ไม่พูดถึงรีวิวโดยรวมนะครับสาเหตุที่ทำคลิปรีวิวเรื่องนี้ช้าเป็นเพราะมีบางฉากบางตอนบางตัวละครขัดใจพี่โออย่างรุนแรงแล้วณเวลานั้นณเวลาที่ดูเนี่ยถึงขั้นรับไม่ได้ พี่โอไม่ได้ ไม่ได้แอนตี้ไม่ได้อะไรกับ จี ดี เอช เลยพี่โอรักชื่นชมชชื่นชอบผลงานของค่ายนี้มาตลอด แล้วก็ชอบดาราทุกคนที่แสดงในเรื่องนี้ด้วยนะครับโดยเฉพาะเบลล่า พี่โอเชื่อว่าทุกคนก็ยินดีจ่ายเพิ่มยี่สิบบาทนอกเหนือจาก M Pass ถ้าถามเบลล่าเบลล่าก็ต้องตอบว่า
ไม่แพงนะคะ ไม่แพงนะคะ
แต่ก็เพราะเหตุผลอย่างที่พี่โอว่าก็คือมีบางฉากบางตอนบางตัวละครที่ไม่ถูกใจนี่แหละ ทำให้พี่โอ รู้สึกอึดอัดใจที่จะพูดชื่นชมเรื่องนี้แบบเต็มที่ และเมื่อออกจากโรงมาหรือก่อนเข้าโรงก็เหมือนกันเราเห็นว่าหนังเรื่องนี้มีคนดูเยอะมากวันนั้นเป็นวันหยุดคนเต็มไปหมดเยอะกว่าอีเรียมซิ่งอีกอีเรียมซิ่งตลอดโปรแกรมได้สองร้อยล้านเรื่องนี้แค่วันแรกวันเดียวพี่โอไปดูวันแรก วันแรกวันเดียวก็ทำรายได้ไปห้าสิบล้านแล้ว น้องพี่โอยังบอกเลยว่ายังดีนะไม่เอาสิบสามหมูป่าของเวียมาชนไม่งั้นก็จะรู้กันไปเลยอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ชนหมูป่าของเวียนะครับชนแย้แทนหลังจากที่ชมเสร็จเนี่ยพี่โอก็อยากจะพูดถึงเรื่องนี้ เพราะเชื่อว่าคนที่รีวิวในลักษณะที่ชื่นชอบน่าจะมีจำนวนมากสังเกตสีหน้าท่าทางของคนที่ออกมาจากโรงแล้วนะครับรู้สึกว่าส่วนใหญ่พอใจ ไม่ใช่ส่วนใหญ่หรอกก็เกือบทั้งหมดนั่นแหละ แต่พี่โอก็อยากรู้ว่ามีใคร คิดเห็นประเด็นเดียวกับพี่โอหรือไม่ก็ไปอ่านดูปรากฏว่าทุกคนก็ชอบหมดเมื่อเป็นดังนั้นแล้วถ้าพี่โอจะมาขัดแย้งเนี่ย พี่โอนับถือท่านสุนทรภู่มากนะครับชอบยึดถือคติสุภาษิตโบราณเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามน้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือเราปล่อยให้กระแสความชื่นชอบลดลงไปสักหน่อยก่อน เพราะว่าเราจะพูดถึงในสิ่งที่เขา คนฟังอาจจะไม่ชอบจนตอนนี้ก็ผ่านไปได้หลายวันแล้วพี่โอก็ไม่จำเป็นจะจะต้อง พูดซ้ำในสิ่งที่ทุกคนรู้ทุกคนเห็นทุกคนรู้สึกเหมือนเหมือนกันว่าเราชอบอะไรตรงไหนจากหนังเรื่องนี้เราชอบ production งานสร้างอันยิ่งใหญ่อลังการเราชอบฉากย้อนยุคเราชอบนักแสดงชอบบทตลกจะมีไม่ชอบบ้าง หรือขัดใจบ้างก็เป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นเรื่องเหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์การอ้างอิงถึงตัวละครที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ อ๋อคำว่าประวัติศาสตร์นี่ก็เหมือนกันนะเป็นคำที่บางคนก็ขัดแย้งแต่ราชบัณฑิตกำหนดให้ใช้ได้ทั้งสองคำนะครับคือคำว่าประวัติศาสตร์และประวัติศาสตร์ มีอีกจุดหนึ่งที่บางคนไม่พอใจก็คือจุดที่ย้อนเวลากลับมา ใช้ปืนอันนี้พี่โอว่าไม่เป็นไรนะมาจัดอยู่ในหมวดหนังแฟนตาซีก็คือบางทีใช้อะไรก็ย้อนเวลาได้อย่างเรื่องทวิภพ Midnight เอ่อ Last Night in Soho ก็ใช้กระจกได้ใช้ความฝันได้ไม่จำเป็นจะต้องย้อนเวลาแบบมาเวลไปทุกเรื่องนะครับอันนี้พี่โอเข้าข้างหนัง แต่สิ่งที่พี่โอรับไม่ได้นอกจากเรื่องของ ครูสุนทรภู่ที่จะพูดในคลิปนี้แล้วเนี่ยก็คือเรื่อง ที่เมทัสย้อน ย้อนเวลากลับมาเป็นบรรพบุรุษของตัวเอง ได้ยังไง แล้ว จุดกำเนิดของเขาคือจุดไหน เขาก็คือคนที่ไม่มีตัวตนมาก่อนถ้าเขาไม่ได้กลับมาย้อนเป็นบรรพบุรุษเขาก็จะไม่มีไม่มีตัวละครนี้ ในโลกนี้เลย เขาเกิดมาจากอะไรล่ะถ้าถ้าอย่างนั้น ตระกูลนี้เกิดจากอะไรนะครับ พี่โอประหลาดใจมาก อ่ะพูดถึง ครูสุนทรภู่ซึ่งเป็นตัวละครสมทบที่สำคัญในเรื่องนี้นำแสดงโดยพี่บ๊อบบี้นิมิตลักษมีพงศ์ซึ่งพี่โอชอบมากเพราะว่าเสียงพี่เขา ทุ้มนุ่มหล่อนะครับตอนเด็กๆพี่โอใฝ่ฝันอยากเป็นนักจัดรายการวิทยุก็ได้ฟังพี่นิมิตนี่แหละ ตอนนี้พี่เขาก็อายุใกล้เคียงกับท่านสุนทรภู่ในหนังคือช่วงเวลาของหนังเนี่ยประมาณปี สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด สิ่งที่พี่โอไม่ชอบใจอย่างรุนแรงก็คือว่าหนังเรื่องนี้ให้ ครูสุนทรภู่เป็นคนขี้เมาแล้วใช้ตอนเป็นคนขี้เมาไม่เท่าไหร่ สนุกดี แต่ สุดท้ายครูสุนทรภู่ใช้ไสยศาสตร์ตำรากฤษณกาลีเนี่ยฆ่าคน พี่โอรับตรงนี้ไม่ได้ที่จะให้ครูสุนทรภู่เป็นฆาตกร แล้วรับไม่ได้ตรงที่ ทุกคนยอมรับกันเหรอว่า วิธีฆ่าคนฆ่าคนร้ายแบบนี้ถูกต้อง อันนี้เรายังไม่ได้พูดถึงความจริงที่ว่าณเวลานั้นคือตั้งแต่รัชกาลที่สามขึ้นครองราชย์เรารู้กันอยู่ว่าครูสุนทรภู่เนี่ยท่านไม่ถูกกับรัชกาลที่สามนะครับชีวิตของท่านตกต่ำถูกปลดแล้วก็ท่านก็ออกบวชมานานถึงยี่สิบปีท่านเลิกเหล้าไปนานแล้วในในเวลานั้นน่ะท่านไม่ได้ดื่มเหล้าในเวลาของหนังนะจริงตัวจริงไม่ได้ดื่มเหล้ามาเป็นเวลาประมาณยี่สิบปีและกำลังบวชอยู่ จำพรรษาที่วัดสระเกศหรือไม่ก็ไปจำพรรษาที่ สุพรรณบุรีเพราะว่าสันนิษฐานว่าท่านแต่งโคลงนิราศสุพรรณณเวลานั้นนะครับพี่โอเป็นคนที่รักวิชาภาษาไทยเทิดทูนเคารพครูสุนทรภู่ที่สุดเป็นอันดับที่สามของชีวิตเลยเป็นสิ่งที่เคารพเทิดทูน เหนือหัว อันดับที่สามอันดับแรก พระรัตนตรัย อันดับที่สองบุพการีและอันดับที่สามก็คือครูสุนทรภู่นี่แหละ มันก็เหมือนกับ มีคนมาด่าพ่อด่าแม่เรานะเราก็ไม่พอใจแต่เมื่อเราคิดถึงหนังเรื่องอื่นๆที่เคยล้อเลียนบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์แล้วก็เคยมีเหตุการณ์ที่คนที่ชื่นชอบบุคคลเหล่านั้นออกมาต่อต้านตอนนั้นพี่โอก็ยังรู้สึกเฉยๆเพราะว่าตัวเราเองไม่ได้ เกี่ยวข้องผูกพันอะไร เราก็ยอมรับได้ดูหนังสนุกโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าง ถ้าบุคคลนั้นเป็นตัวร้ายอย่าง Inglourious Basterds ของ Quentin Tarantino เนี่ยเอาฮิตเลอร์มาถูกฆ่าตายนั้นเราก็รับได้ เอาบุคคลที่ดีไปทำเรื่องชั่วๆมันก็จะมีการต่อต้าน จากคนที่เคารพ เรื่องนี้ก็เช่นกันนะครับพอโดนกับตัวเองได้ถึงได้รู้สึกว่าเอาบุคคลของที่เราเคารพเนี่ยมาปู้ยี่ปู้ยำขนาดนี้ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่รับไม่ได้ นอกนั้น หนังเรื่องนี้สนุกมากสำหรับพี่โอนะครับบันเทิงก็ ให้คะแนนได้เจ็ดเต็มสิบ หักในสิ่งที่ไม่ชอบไม่ชอบนี่แหละโดยเฉพาะเรื่องหลักก็คือเรื่องของครูสุนทรภู่เป็นหลัก ก็เกือบ รวมกับเรื่องอื่นเล็กๆน้อยๆก็คือหักไปสามคะแนนนะครับไม่ได้อยู่ในระดับที่เลวร้ายถ้าไม่ได้คิดอะไรก็ดูเพื่อความบันเทิงได้ถ้าจะไปดูเอาประวัติศาสตร์ ไม่ได้ดู production อลังการได้ ดูดารานักแสดงที่เราชื่นชอบได้ ฟังเพลงเพราะๆได้ ดูความตลกสนุกสนาน ได้ ครับคลิปนี้พี่โอก็จะขอจะพูดถึงเฉพาะประเด็นอย่างนี้นะครับต้องขออภัยสำหรับท่านที่ หลวมตัวเข้ามาชม แล้วไม่ชอบคลิปนี้พี่โอก็ไม่ใช่ผู้รู้อะไรมากมายนะครับถือว่าเป็นแค่คนดูหนังคนหนึ่งที่มี M-Pass แล้วก็มีช่อง YouTube และมีเวลาว่างและเป็นคนชอบพูดชอบคุยก็เอามาพูดเอามาคุยให้ฟังกัน กับเพื่อนๆที่สนิทกัน ท่านที่หลงเข้ามาก็ต้องขออภัยด้วยถ้ามีอะไรพูดจาผิดพลาดขาดตกบกพร่องที่จริงสาเหตุที่พูดช้าเป็นเพราะปากเป็นแผลด้วยนะ แต่ก็ถือว่าอาจจะโชคดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะ ดลบันดาลให้พี่โอปากเป็นแผลร้อนในในวันที่หนังฉายคือวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบแปดแล้วก็ระบมมาสองวันนะครับทำให้ไม่สามารถทำคลิปพูดได้ในสองวันแรกเพราะว่าถ้าพี่โอทำคลิปที่ขัดแย้งกับ ความรู้สึกความคิดของคนอื่นๆณเวลานั้นพี่โออาจจะโดนทัวร์ลงตอนนี้กระแสซาลงไปหน่อยแล้วก็ค่อนข้างปลอดภัยขึ้นมาหน่อย มีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องพูดอะไรให้ใครเสียใจ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ยืนยันว่าพี่โอชอบค่าย จี ดี เอช ชอบหนังเรื่องนี้ ชอบดาราทุกคนชอบทีมงาน ชอบงานสร้าง แค่ขัดใจเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง ถ้าไม่มีใครเห็นด้วยก็ไม่เป็นไร ส่วนใครที่เห็นด้วยจะทำอะไรก็ทำไปนะครับ ส่วนตัวพี่โอ แม้ว่าจะรับไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้คิดที่จะต่อต้านอะไรหนังเรื่องนี้ ยังแนะนำให้ทุกคนไปชมเพื่อความบันเทิงได้ ตามปกติ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกันในคลิปอื่นๆครับ